เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงระบบเกียร์แบบ seamless ที่ติดค้างไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ จริงๆติดค้างน้องคนหนึงไว้นานมากเลย ก็เพิ่งมีเวลาหาคลิปหาภาพประกอบครับมารวบรวมข้อมูลให้อธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ครับว่า มันดี และมันต่างกับเกียร์แบบธรรมดาที่เราใช้กันในรถบ้านยังไงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องเกียร์ seamless ครับ เกียร์ seamless เนี่ยมีใช้กันใน motoGP มา หลายปีครับ น่าจะร่วมๆ10 ปีก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ เกียร์ใหม่จ๋าแต่ก็ไม่ใช่เกียร์ที่ใช้กันมาจากดั้งเดิมก็คือมีการปรับปรุงช่วงสัก10 ปีบวกลบมาเนี้ยผมจำปีแรกๆที่มาใช้กันไม่ได้ครับแต่ว่ามันเป็นการ ตัดข้อบกพร่องของเกียร์แบบเดิมออกไปให้เข้าเกียร์ได้ smooth และเร็วขึ้นครับ ช่วยให้นักแข่งทำเวลาได้ดีขึ้น ก็คือเกียร์มีส่วนช่วยมากๆเลยครับ แต่นี้ก่อนจะเราพูดถึงเกียร์ seamless เนี่ยมาดูเกียร์ธรรมดาก่อนว่า ธรรมดาเป็นไง ถ้าเอาแบบละเอียด ไปดูคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นอธิบายเกียร์ธรรมดาอย่างค่อนข้างที่ละเอียดแบบเข้าใจง่าย อันนี้ก็จะ รวบรัดตัดความเพื่อปูพื้นสำหรับคนที่มาดูเกียร์มาดู เรื่องเกียร์ seamless อันแรกนะครับ เกียร์ธรรมดาก็ประมาณนี้ครับนี่แกนนำนี่แกนตามนี่ส่งสเตอร์ส่งไปโซ่ไปล้อนะครับ มันก็จะหมุนส่วนการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยผมจะเน้นเปลี่ยนเกียร์คือเฟืองเนี่ยก็จะมีหน้าที่ ย้ายฝั่งนี้หรือเลื่อนไปฝั่งนี้เพื่อจะเป็นการ ส่งแรง ให้กำลังเนี่ยจากแกนหน้าไปแกนตามเนี่ยกำลังยังไงผ่านกันนี้หรือไปนี้ หรือแล้วแต่เกียร์ที่เราเลือกครับ หรือว่าบางเกียร์เราก็ ส่งแรงจาก ไปนี้ ไปอันนี้ออกอันนี้ ประมาณนี้ก็ได้หมุน เฟืองก็จะเลื่อนไปขบอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ก็จะใช้การ เปลี่ยนเกียร์คือการเลื่อนของเฟืองสีส้มเนี่ยครับเฟืองที่เลื่อนซ้ายขวาเพื่อเป็นการเปลี่ยนเกียร์ ทีนี้มาดู seamless มันเป็นการลดจุดบกพร่องจุดบกพร่องของ เกียร์แบบเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดี มันมีความช้าอยู่สำหรับเราอาจจะไม่รู้แต่ว่านักแข่งเนี่ยเสี้ยววิก็มีความหมายก็คือแบบนี้มันมีข้อบกพร่องตรงที่ เวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์สมมุติตอนแรกเกียร์นี้ ขบตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้ขบตัวนี้ดู มันก็ส่งแรงเฟืองนี้ไปเฟืองนี้ สมมุติเราจะเปลี่ยนจากเกียร์นี้ต้องการให้ใช้เกียร์นี้ เราก็ต้องถอนย้ายเฟืองเนี่ยขบมาฝั่งนี้ มันก็ต้องดึงออกมา แล้วก็มาขบฝั่งนี้ ถึงจะส่งแรงจากเฟืองนี้ ถึงจะส่งแรงจากเฟืองนี้ขึ้นนี่นี่ มันมีช่องว่างครับระหว่างที่ตัวเฟืองเนี่ย ถอนจากตรงนี้มากบตรงนี้มันมีช่องว่างทำให้ สูญเสียการส่งกำลังไปนิดหน่อยการต่อเนื่องของ ชุดเกียร์หายไปครับก็มีการแก้ไขโดยการใช้เกียร์ seamless seamless แปลตรงตัวเลยแปลว่าไร้รอยต่อมาดูกันครับ อันนี้ seamless ก็จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ก็จะหลักการการถ่ายกำลังของเฟืองครับจะเน้นจุดนี้นะครับจะได้เข้าใจง่าย มันจะมีระบบก้ามปูเหมือนกันแต่ว่ามันแทนที่จะ ดูตรงนี้ก่อน ดูแหวนตรงนี้ อันนี้สองตัวนี้ อันนี้ก็จะถ่ายไปก่อนอีกชิ้นหนึ่ง เบื้องต้นเนี่ยเอางี้เลยเบื้องต้นมันมีก้ามปูเหมือนกันเลยทุกอย่างใกล้เคียงกันกระปุกเกียร์เหมือนกันแต่ว่าจุด แต่การออกแบบอาจจะต่างนะแต่ว่าหลักการนะกระปุกเกียร์เราเข้าเกียร์แต่ว่าการเปลี่ยนเกียร์มันใช้ ตัวส่งกำลังนี้เป็นตัวเนี้ย สองอันกระปุกเกียร์ตัวก้ามปูจะมาเขี่ยนี้สองอันซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเฟืองแบบ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยขบกันอย่างเงี้ย สามารถทะลุหากันได้ทะลุไปขบไปข้างได้ทะลุอะไรเงี้ยแล้วก็เขี้ยวที่นำเฟืองก็จะมีเขี้ยวทั้งสองด้านแต่ดูให้ดูอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยขยายความ ผมดูทีหนึ่งค่อยขยายความ เอาดูกันมาครับปุ๊บ ขบไปเฟืองนี้ส่งกำลังไปเฟืองนี้ ทีนี้พอเปลี่ยนเกียร์ เดี๋ยวพอเปลี่ยนนะครับลองดูนะครับ ตอนนี้แยกเดี๋ยวดูอธิบายเป็นนั่นดีกว่ารูปมันไม่ชัด คลิปนี้หายาก ให้ดูเป็นจุดเลยครับ ชุดส่งกำลังเนี่ยชุดไอ้ริงไม่รู้เขาชื่อเฉพาะเขาเรียกอะไรนะ มันจะมีเฟืองที่ ดูที่ตัวเฟืองมันจะมีเขี้ยวใช่ไหมครับ และตัว แหวนส่งกำลังมันมีเขี้ยวสองด้านอันนี้หนึ่งเขี้ยวและเขี้ยวฝั่งนี้หนึ่งเขี้ยว นี่เหมือนกันนี่เขี้ยว ด้านหนึ่งฝั่งนู้นก็มีเขี้ยวหนึ่งแสดงว่าแหวนไอ้ตัวเนี้ยเลื่อนไปติด ก็สามารถขับเฟืองได้เหมือนกันหรือ ฝั่งนี้ เลื่อนทะลุ ไปก็ขับเฟืองได้มันไขว้อยู่เนี่ยครับ มันอย่างนี้ ถ้าด้านหลังสมมติ มือขวาผมเท่าเทียบเท่านี้นะ หลังมือผมพอขยับไปติดเฟือง มันก็ขับได้หรือขยับตัวนี้ไปทะลุก็ขับเฟืองได้เหมือนกันก็คือทั้งสองด้านเป็นแบบนี้หลักการเป็นแบบนี้ แล้วมัน seamless ตรงไหน ไร้รอยต่อตรงไหนเดี๋ยวขยายคร่าวๆก่อนนี่ดูอันนี้ของจริงไงเขาถ่ายของจริงให้ดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ฮะตัวนี้ เลื่อนมานี้ ทำให้เขี้ยวของเฟืองเขี้ยวของแหวนตัวนี้ ไปขบกับเฟืองนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่ทำให้เฟืองตัวนี้ทำงาน จากนั้น ตัวนี้เฟืองตัวนี้ก็เข้ามาประกบอีกทีหนึ่ง ให้ตัวนี้ทำงานซ้ำกันอีก หลายคนเริ่มงงเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวจะเห็นภาพ นี่อันนี้ชัดนี่เอาฝั่งนี้ชัดเดี๋ยวผมขอย้อนนิดนึง ดูนะครับดูนี้ดูการถ่ายกำลัง ไปเฟืองนี้นะอันนี้เข้าใจอันนี้จะชัดกว่า ปึ๊บ หยุดก่อน เห็นไหมครับ เฟืองนี้เลื่อนมานี่ นี่เขี้ยวของมัน เขี้ยวตัวนี้คือเขี้ยวของเฟืองนี้นะครับ เนี่ยเขี้ยวนี่คือเขี้ยวมัน ไปประกบกับตัวเฟืองที่ใช้ขับอัตราทด อันนี้เป็นเขี้ยวประกบทำให้ ตัวนี้ หมุนตามใช้ตัวนี้เป็นออกแรงเป็นหลักอยู่ ต่อ ทีนี้พอเฟืองทางซ้ายท่านผู้ชมหมุนปุ๊บ เห็นไหมครับ ไอตัวเมนก็ขยับมาประกบ ก็จะหมุนต่อ แล้วมันไร้รอยต่อตรงไหนอย่างนี้ครับอธิบายให้ฟังจากภาพคร่าวๆเมื่อกี้ให้ดูไปพร้อมกันแล้วทีนี้เป็น แบบสรุปรวดเดียวง่ายๆครับ พอสมมติว่า อย่างนี้นะครับมันเข้า นี่แยกส่วนนะอันนี้เป็น เฟืองมันจะเป็นตัวล็อกโดยตัวนี้ ตัวล็อกส่วนตัวเนี้ย ตัวนี้ส่งแรงหาตัวนี้อีกทีส่งแรงหาตัวนี้อีกทีเพื่อให้หมุนแกน ตัวนี้เป็นเฟืองฟรี นี่เป็นเฟืองฟรี จุดของมันก็คือ เมื่อสมมุติ เกียร์เดิมเนี่ยเพื่อความง่ายสมมุติไม่สมมุติครับสมมุติตัวนี้มันเรานี้เราใช้เฟืองตัวนี้ขับอยู่ แกนแหวนตัวนี้ประกบตัวนี้ใช้เขี้ยวมันขับอยู่และแน่นอนมันต้องใช้แหวนสองตัวอีกตัวหนึ่งก็เขี้ยวนี้ก็ประกบนี้เหมือนกันทีนี้พอเราต้องการจะ ส่งแรงครับนี้ใช้สองตัวนะครับสองตัวช่วยกันประคอง ทีนี้เราต้องการจะเปลี่ยนเกียร์ ให้มาขับเฟืองนี้ พอเราต้องการจะเปลี่ยน อัตราทดคือให้มาขับเฟืองตัวนี้แทน เขาก็จะ จุด มันไล่เราต่อยังไงไล่ต่อคือพอลองนึกภาพพอนี้มันขบกันอยู่ชิดซ้ายอยู่นะครับชิดฝั่งซ้ายอยู่ทั้งหมดเลย เขาก็ใช้วิธี เอาแหวนตัวเนี้ย ไปก่อน จังหวะแหวนตัวนี้ไปขบตัวนี้นะครับจังหวะแหวนนี้ไปขบของเฟืองตัวใหม่เนี่ย ไอตัวถ่ายกำลังเนี่ยมันยังถ่ายกำลังอยู่เพราะแหวนตัวเนี้ย ยังประกบอยู่ตรงนี้ คือกำลังยังส่งต่อเนื่องอยู่ครับ คือชุดตัวนี้ยังเคี่ยวยังเกี่ยวอยู่กับนี้อยู่อันนี้เลื่อนเป็นนำไปก่อนเลยพอเลื่อนนำไปประกบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เริ่มออกแรงหมุนแล้วเนี่ย พอเลยนี้เริ่มออกแรงหมุนปุ๊บ ตัวนี้ ก็ค่อยจากออกมาเพื่อไปเสริมขบตัวนี้อีกทีหนึ่ง คือมันจะทำงานเป็นสองจังหวะจังหวะแรกแหวนนำไปก่อนอันหนึ่ง หมุนอยู่อันหนึ่งนะหมุนอยู่ฝั่งหนึ่งพอแหวนนำออกไป ฝั่งหนึ่ง พอเริ่มเกี่ยวติดเริ่มได้รับแรงอีกอันก็ถอดตามมันทำให้จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์เนี่ย ฝั่งนี้ยังออกแรงอยู่ครับเมื่ออีกการรับช่วงแล้วถึงจะเปิดมามันไม่ใช่แบบตัดกำลังแล้วเสียบต่ออะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเกียร์แบบ seamless ก็ประมาณนี้ก็คือเป็นไร้รอยต่อจริงมันเป็นการสองจังหวะ จังหวะหนึ่งเกียร์ยังทำงานอยู่และหมุนไปอีกเฟืองหนึ่งซึ่งเกียร์เก่ายังทำงานอยู่เมื่อเกี่ยวใหม่ติดเรียบร้อยแล้วถึงจะ ให้เนี่ยเลื่อนตามไป เปลี่ยนไปส่งแรงอีกเกียร์หนึ่งส่วนเรื่อง เรื่องตรงนี้ไร้รอยต่อเรื่องคลัตช์เรื่องอะไรก็จะคิดอีกแบบนึงแต่ว่าเกียร์เขาต้องการให้มีความแม่นยำสูงแล้วก็มีข้อต่อมีจุดช่องว่างน้อยที่สุดถ้าเป็นระบบนี้ก็คือไม่มีช่องว่างในการเปลี่ยนเกียร์เลยครับแต่ว่าระบบกระปุกเกียร์ระบบเปลี่ยนเกียร์ใช้ไฟฟ้าใช้มอเตอร์ใช้ manual อะไรอย่างอยู่ที่ผู้ผลิตออกแบบอยู่ที่นักแข่ง require แต่ส่วนใหญ่ก็ ทีมจะออกแบบมาแต่ว่า feeling ในการเข้าเกียร์ในนักแข่งสามารถ require ได้ครับ ก็นั่นแหละเราเคยได้ยินกันว่าช่วงสัก5ปีที่แล้วรอสซี่บ่นว่าเกียร์ seamless ยามาฮ่ายังแพ้ฮอนด้าอยู่ เสี้ยววิ ก็หลักการทำงานเนี่ยมีข้อมูล4-5 ปีแล้วนะหลักการทำงานเนี่ย ตัวไอเนี้ยเหมือนกันแต่ว่า ชุดเปลี่ยนชุดแหวนอะไรเนี่ยอาจจะดีไซน์ไม่เหมือนกันชุดกระปุกเกียร์อาจจะดีไซน์ไม่เหมือนกันอาจจะใช้ solenoid ใช้ฟ้าอะไรที่ต่างกันครับก็เลยทำให้ เมื่อสัก 4-5 ปีแล้ว เกียร์ seamless ของยามาฮ่ายัง สู้ Honda ไม่ได้ครับความ การเชื่อมการถ่ายกำลังแบบไร้รอยต่อว่าปัจจุบันน่าจะใกล้เคียงครับเพราะพัฒนากันมาหลายปีแล้ว ก็ฝากไว้แค่นี้เอามาเป็นความรู้ซึ่งหารูปหาคลิปประกอบยากอันนี้ได้มาก็ไม่ชัดก็เอาไว้เข้าใจง่ายๆไว้เป็นแบบ สืบค้นแล้วเจอเผื่อ พี่ๆน้องๆที่สนใจมาไว้ดูเป็นข้อมูลหนึ่ง และไปอ่านเพิ่มเติมต่างประเทศได้ครับมีเขียนไว้หลายบทความเลยวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ